สำหรับผู้ที่มีอาการวัยทอง นอนไม่หลับประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ หรือว่านอนหลับไม่ค่อยสนิทหลับไม่ค่อยลึกนะคะ มาทานนมผึ้งกันนะคะ และผู้ที่มีสิวกระฝ้า สิวฮอร์โมนนะคะ ก็สามารถที่จะทานได้ เหมาะกับทุกวัยเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นมผึ้งตัวนี้นะคะ เป็นนมผึ้งยี่ห้อ Sunshine ค่ะ Bio Royal Jelly หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเข้มข้นมากๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวไบโอ นมผึ้งด้วยนะคะ บรรจุ สามร้อยหกสิบห้า เม็ดค่ะ อันนี้นะคะ บรรจุมาในกระปุกที่ทึบแสงนะคะ ป้องกันแสงแดดที่จะมาทำลายสารอาหารในนมผึ้งได้นะคะ แล้วก็โรงงานนะคะ ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี การผลิตของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เทสแล้วด้วยนะคะ ว่าตัวนี้นะคะไม่มีโลหะหนัก เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าทานได้เลยค่ะยาวๆนะคะ ทั้งปีเลยไม่ต้องกลัวสารตกค้างนะคะ นมผึ้งของเรานะคะ เป็นนมผึ้งธรรมชาติค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ สามร้อยหกสิบห้า เม็ดราคาดีงามมากๆเลยนะคะ นอกจากนะคะจะผ่านมาตรฐานจากออสเตรเลียแล้วนะคะ ก็ยังผ่านมาตรฐานอาหารและยาของประเทศไทยแล้วด้วยนะคะ อันนี้นะคะบรรจุในแคปซูลรุ่นใหม่ล่าสุดนวัตกรรมใหม่คือแคปซูลที่เป็นแคปซูลป้องกันนะคะ ความเสื่อมของนมผึ้งได้นะคะ อ่า เป็นแคปซูลทึบแสงด้วยนะคะ คงคุณค่าความสดให้กับนมผึ้งได้ยาวนาน อันนี้นะคะเป็นด้านในนมผึ้งนะคะ เราเปิดให้ดูตัวนี้เลยล่ะค่ะ ตัวนี้นะคะ แคปซูลรุ่นใหม่ทานแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวท้องอืดนะคะ แล้วก็ออกแบบมาให้เม็ดเล็กนะคะ แต่เต็มเม็ดกลืนง่ายด้วยค่ะ สนใจติดต่อทักข้อความได้เลยค่ะ